ลูกหมู
ก่อนจำมากเลยอ่ะเนื้อทอง
นี่แน่
ยายลูกหมูก็โดนพวกฉันแกล้งมาตลอดอยู่แล้วนี่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร แล้วทำไมตอนนี้ถึงมาโกรธพวกฉันแบบนี้ล่ะ
ที่ฉันโกรธก็เพราะว่าฉันชอบลูกหมูไง
CVM Film.
ฮัลโหลเนื้อทอง
ฮัลโหลลูกหมู แกจำเรื่องงานเลี้ยงอาทิตย์นี้ได้ใช่ไหม
อืม จำได้สิ
ดีมาก รอบนี้เราแต่งชุดธีมเดียวกันหมดเลยนะ เดี๋ยวฉันจะส่งชุดไปให้
ชุด ชุดเหรอ
ก็ใช่นะสิ แค่นี้แหละ
เดี๋ยวก่อนสิ ชุดอะไร เนื้อทอง เนื้อทอง
หุย ร้านหรูมากเลยอ่ะพวกแก
แหม ก็นานๆจะเจอกันที มันก็ต้องจัดใหญ่จัดเต็มอยู่แล้วป่ะ
เออเนาะ
แล้วนี่ลูกหมูยังไม่มาอีกเหรอ
เดี๋ยวก็คงมาแหละมั้ง
รับรองนายต้องตกใจแน่
ตกใจ ตกใจทำไมเนื้อทอง
เดี๋ยวนายก็รู้เองแหละนะ เฮ้ย แกใส่ชุดนี้มาจริงดิ
ดูเหมาะกับแกดีนะ
อ้าว พวกเธอไม่ได้ใส่ชุดธีมเดียวกันมาเหรอ
นี่แกคิดว่าพวกฉันจะใส่ชุดโง่ๆแบบนี้มาจริงๆหรอ
ก็พวกเธอส่งชุดนี้มาให้ฉัน แล้วก็บอกให้ฉันใส่มานี่
ใส่ซื่อจนออกไปทางบื้อเลยนะเนี่ย
นั่นสิ สมัยก่อนไม่ทันคนยังไง ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นเลยนะ นี่ลูกหมู ถือกระเป๋าให้ฉันหน่อยสิ
ให้ฉันถือให้เหรอ
ก็ใช่นะสิ ถือให้แค่นี้ไม่ได้หรือไง
ฉันถือให้ก็ได้
แหมสบายเลยนะว่า จะว่าไปแม่ของลูกหมูก็เป็นลูกน้องของแม่แกนี่
ก็ใช่ไง แล้วอีกอย่างนะ ยายลูกหมูเนี่ยจะทำอะไรมัน มันก็ไม่โกรธหรอก ไม่เชื่อแกดูนี่นะ นี่แน่
ไม่โกรธ
ไหนๆฉันขอลองทำบ้างสิ
เอาสิ ไหนหน่อยทีสิ
พอได้แล้วพวกเธอ อย่าทำอะไรไร้สาระสิ
ฝากไว้ก่อนนะลูกหมูคราวนี้แกมีคนช่วยไว้นะ
เอาล่ะเอาล่ะฉันว่าเรามาสังสรรค์กันดีกว่า
ก็ได้
มานั่งสิลูกหมู ลูกหมู ลูกหมู เป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไร
เป็นห่วงกันจังเลยนะตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
พอได้แล้วพวกเธอ ลูกหมูเขาเป็นเพื่อนพวกเรานะ อีกอย่างวันนี้พวกเราก็มาสนุกกันไม่ใช่เหรอ จะแกล้งกันไปทำไม
อ่ะอ่ะอ่ะไม่แกล้งเราก็ได้ ลูกหมู ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ อ่ะ เช็ดน้ำตาซะสิ
ขอบใจนะ
อุ๊ยหน้าเปื้อนอะไรอะลูกหมู
อุ๊ย ดูสิ เป็นลูกเป็ดขี้เหร่เลยอะยายวา
ใช่ ยิงดูก็ยิงขี้เหร่เลยอะ
นี่มันเกินไปแล้วนะ หยุดได้แล้วพวกเธอ พวกเธอนี่นิสัยไม่เคยเปลี่ยน ตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะ ขอโทษลูกหมูเขาซะ ถ้าไม่อยากให้ฉันถอนหุ้นพวกเธอ
ปีเตอร์แล้วทำไมนายต้องมาเดือดร้อนแทนยายลูกหมูด้วย
ยายลูกหมูก็โดนพวกฉันแกล้งมาตลอดอยู่แล้วนี่ ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร แล้วทำไมตอนนี้ถึงมาขอพวกฉันแบบนี้ล่ะ
ที่ฉันโกรธก็เพราะว่าฉันชอบลูกหมูไง
อ่ะ เราให้
เอ้าลูกหมู
อืม
อะไรเหรอ
ก็ดูหน้าตัวเองสิ
ฮะ ไหนอะ เลอะเหรอ
ไม่เลอะมั้ง หน้าดำเป็นถ่านแล้วเนี่ย
ขอบใจนะ ออกยังไง
ยัง มานี่ เดี๋ยวเช็ดให้ ซ่อมรถหรือเผาถ่านเนี่ย อ่ะ เช็ดให้แค่นี้ก็แล้วกัน ฉันไปเรียนละ
ขอบใจนะ มานี่ เดี๋ยวเราเช็ดให้
ขอบคุณนะปีเตอร์
ไม่เป็นไรหรอก ตอนนั้นเธอยังเช็ดให้เราเลยนี่ แล้วถ้าพวกเธอสองคนไม่เปลี่ยนนิสัยที่ชอบรังแกคนอื่นแล้วก็ ครั้งหน้าฉันเอาจริงแน่
อืมพวกฉันเข้าใจแล้ว
พวกฉันขอโทษนะลูกหมู
ไปกันเถอะลูกหมู เดี๋ยวเราพาไปซื้อชุดใหม่ให้เอง เจ้าเป็ดน้อย ไป
แบบนี้เราแกล้งไงลูกหมูไม่ได้แล้วนะสิ
ใช่ ถ้าแกล้งมันอีก คราวนี้ปีเตอร์เอาจริงแน่
ยี่หวา
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ